กลุ่มแต่ก็ประทับใจทุกๆกลุ่มนะครับ ถึง ถามว่าจะพานักท่องเที่ยวมาอีกไหมแน่นอนนะครับผมเพราะว่า ตลาดของทางอีสานเนี่ยนะอย่างผมเป็นชาวใต้ มาเที่ยวอีสานมาเจอ ผลิตภัณฑ์มาเจอภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ที่ไม่เคยเห็นนะฮะที่แปลกตาไปจากท้องถิ่นทางใต้ผมยังรู้สึกว้าวนะครับผม ยิ่งแต่ละกลุ่มพยายามพัฒนาขึ้นมา ให้ ทันสมัย ให้ให้มีการดีไซน์ที่ทันสมัยในแบบเสื้อผ้านะครับตอนนี้เราก็ยิ่งรู้สึกว่าว้าวมากมากยิ่งขึ้น แล้วก็ เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเป็น มันอยู่นะครับผม ซึ่ง ยังมีสิ่งน่าประทับใจก็คือ รอยยิ้มของ ชาวบ้านทุกๆคนที่มาเจอนะครับ ตรงนี้ผมก็จะพยายามผลัก โปรแกรมทัวร์ครับ ทั้งนักท่องเที่ยวกลุ่มลูกค้า นะครับที่ที่ผมได้ดีลกันอยู่ก็จะบรรจุแพ็กเกจทัวร์พาลูกค้ามาเที่ยวที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม ขอบคุณมากครับ
เสียงพินอายเสียงพินอายละสายไฟดีเดียวใจประสงค์มาเกี่ยวเอาน้องมาห่มนอนบ่ได้ซ้อนไอ้สิไปดอดของตายไปร้อยความลอยหายอยู่หาดทรายแกว่งเอื้อนไปได้สิลอยไปดาวน้องใจประสงค์หนักน้องจึงร้อยลองคงมาอย่าแต่ทาดอกดาวอุ่นคนสวยอยากได้ผมผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อนนอน ฝนที่ตกบ้านน้องเสียงฟ้าห้องมีบ่ลืมตึงตา แม้ฝนหล่นลงมานั้นมือจังสะพังสองฝากฟังโค้ง คือใจ
เออตัวเล็กทำดีใจเย็นๆอย่างนั้นละลูกน้องทัพทิมทำดีมากสวยเลยเห็นไหม พอบอกว่ามีสวยๆผ้าสวยๆแม่ค้าทางโน้นยิ้มปั้นส่งรอยยิ้มมาเลยผ้าสวยๆ ใครยิ้มเก่งจะให้ไปวิ่ง พอดีทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับจะจัดไปขายของที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ยี่สิบหกถึงวันที่หนึ่งตุลายี่สิบหกกันยาถึงหนึ่งตุลาหกวันเดินทางวันที่ยี่สิบห้าแต่เช้า นะครับมีรถบัสฟรี
จากกระทรวงพาณิชย์นะคะเรื่อง บี ซี จี ด้วยด้วยการย้อมสีธรรมชาติแบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตามโปรเจกต์ บี ซี จี เนาะ บี ซี จี Concept ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอัตลักษณ์เด่นของกลุ่มเราก็คือลายผ้าเลยค่ะ ก็คือเป็นลายโลโก้ของนานาวังที่เห็นเนี่ยเป็นลายมงกุฎนานาวังก็คือจริงๆแล้วอะตอนจบของภาพนี้มันจะเป็นลายดอกบัวเนี่ยค่ะ เป็นดอกบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหนองบัวลำภู แล้วในนี้มันจะมีทั้งบ้านทั้งภูเขาทั้งคน ก็ความหมายโดยรวมของลายโลโก้ของเราก็คือนาวังหนองบัวลำภูคือบ้านของเราค่ะ ก็จะเป็นอันนี้อ่าแล้วก็
ถ้าถ้าเห็นถ้าเห็นตัวนี้ก็แสดงว่าของนานาวัง
ใช่ค่ะ คือถ้าเห็นโลโก้นี้ก็จะรู้เลยว่าเป็นของนานาวัง ขนาดผ้าของลายจังหวัดเนี่ยค่ะ ก็จะมีโลโก้นานาวังอยู่ในนั้นด้วยนี่ค่ะ เราก็เลยเรียกว่าลายมงกุฎบัวลุ่มภู เพราะว่ามันคือลายบัวลุ่มภู แล้วก็มีมงกุฎอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยค่ะมีเป็นมงกุฎดอกบัวประมาณนี้ค่ะ
อย่างนี้ถ้าหากว่าเราเราเอาเราไปมีคนซื้อไปแล้วเขาไปตัดอะไรเราจะเป็นลิขสิทธิ์ของเราหรือเปล่า
อ่าไม่ค่ะ จริงๆอ่ะเราผ้าเราทำลิขสิทธิ์แล้ว หมายถึงลายและลายผ้านะคะ เราเราเราเขาเรียกอะไรอ่ะ submit เข้าไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ approve แต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะ ถ้าเขาไปตัดอย่างอื่น ก็คือเขาก็รู้แค่ว่าผ้าเขาซื้อจากเราแล้วมันก็ไม่เป็นไรค่ะอืม Hi everyone, welcome to Nanawang um, Nong Bua Lamphu. Um, today we are at our studio um, and we have our signature um, logo on our pattern on a on a jacket. Um, and this is uh, logo of Nanawang. So wherever you see this logo, you know it's the fabric from Nanawang. And um, our signature is not only the logo or the pattern of the fabric, but also the color that we use is natural dye, and we dye um, using solar dye, so it's um, good for the environment. And uh, the design that we have is very modern and um, young, so that's that's uh, our signature of Nanawang. Oh, okay. So wherever you see this pattern, it's the logo of Nanawang, you know that it's our uh, our fabric. Thank you. ค่ะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ขึ้นมา เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องให้ทำยาวขึ้น เราก็เลยแบบเออทำยาวขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ขึ้นมา เพราะว่าลูกค้าเรียกร้องให้ทำยาวขึ้น เราก็เลยแบบเออทำยาวขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะผมก็ว่าอย่างนี้แหละค่ะ จ้า
อยากจะดูผ้าที่ทอเลย
อ๋อเดี๋ยวไปดูผ้าแต่ได้เป็นสีนี้ออกมา อันนี้เราก็มาตัดเย็บเป็นเสื้อ
ทีนี้สวย
ใช่ อันนี้ก็อันนี้ตัวนี้เพิ่งเพิ่งออกมาใหม่
ทีนี้สวย
เพิ่งได้ตัวเดียว เพิ่งตัดได้ตัวเดียวต้นต้นแบบค่ะ
ย้อมอะไร
อ่า ตัวนี้เป็นสีได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ย้อมอันนี้เริ่ม
จ้ะ
เนี่ยค่ะเพิ่ง
ถ้าถ้าใช้เป็นสีที่ที่ฝ้ายที่ย้อมอยู่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ ใช่ ก็กำลังทอกันอยู่ ส่วนตัวนี้เป็นสีครามค่ะ ตัวนี้เป็นสีคราม ย้อมครามก็จะได้เป็น
แบบน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็จะแบบใส่สบายสบายง่ายๆ ชุดแต่ง
เป็นเครื่องประดับของผู้หญิงได้
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มันก็จะต่อแบบ สมมุติว่าเราอยากให้มันยาวๆ เราก็จะต่อชิ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมนี่เป็นใช่ อันนี้เป็นแบบคล้ายๆกับเศษผ้าที่เราเหลืออยู่แล้วมันไม่พอที่จะเอาไปตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ เราก็เอามาแบบสมมุติเราอยากได้เสื้อแขนกุดใช่ไหมเราอยากได้แขนเสื้ออย่างเงี้ยค่ะก็ ผูกได้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นผูกโบใต้แขนเสื้ออะไรเงี้ย อ่าใช่เอาไว้แต่งอะไรเงี้ยค่ะ
แค่ถุง
ใช่ ก็จะแบบว่าคนอาจจะนึกไม่ถึงแต่เรารู้สึกว่าแบบผมก็ว่าอย่างนี้แหละค่ะ จ๋า
อยากจะดูผ้าที่ทอเลย
อ๋อเดี๋ยวไปดูผ้า เรื่อยๆเราก็อยากแปะแค่ไหนตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยของเสื้ออะไรเงี้ยค่ะ
หรือไม่ก็กระดุมอย่างนี้ก็ได้ ถ้ามุกมันก็จะเพิ่มมูลค่ามากขึ้น
ใช่ ใช่ กับโครงการ ผ้าไหมที่ไปที่ฮ่องกงมาเมื่อกี้ค่ะ ก็ทอขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นไหมแกมฝ้ายทั้งหมดเลยอ่าแล้วตัวนั้นเป็นฝ้ายค่ะ ฝั่งนี้เป็นไหมแกมฝ้าย อ่าแล้วก็จะเป็นผ้าที่เหลือจากการอ่าทอแล้ว
ก็ขอสวัสดีนะคะ ที่นี่คือสุวรรณฟาร์มผึ้งนะคะ เป็นสถานที่ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผึ้งนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่บรรจุนะคะ ก็คือปกติแล้วนะคะผึ้งจะไปหากินตามแหล่งอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วที่นี่นะคะที่จังหวัดหนองบัวลำภูของเรา ก็คือยังไม่มีอาหารที่จะรองรับการเลี้ยงผึ้งในปริมาณที่เยอะได้นะคะ สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่บรรจุน้ำผึ้งเพื่อจำหน่ายนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งน้ำผึ้งที่เก็บในช่วงนี้ก็จะมีน้ำผึ้งดอกสาบเสือ แล้วก็เป็นน้ำผึ้งดอกลำไยค่ะ ซึ่งเป็นน้ำผึ้งบริสุทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผึ้งเก็บมานะคะอ่าแล้วก็จะมีอีกตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกสรผึ้งนะคะ เป็นเกสรดอกไม้นะคะ เกสรผึ้งจากดอกเหลืองทิพวรรณค่ะ อันนี้ผึ้งเก็บมาจากจังหวัดอุดรธานีนะคะ นี่ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ ของสุวรรณฟาร์มก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำผึ้งสุวรรณฟาร์ม ซึ่งมีรังผึ้งอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรังผึ้งที่ผ่านการบ่มไล่ความชื้นทางธรรมชาติโดยตัวของผึ้งเองนะคะ และนอกจากผลิตภัณฑ์ของน้ำผึ้งแล้วนะคะ ของเรานะคะ ฟาร์มของเราก็ยังได้แปรรูปผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งนะคะ มาเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกาแฟน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งเอาน้ำผึ้งนะคะ มาผลิตเป็นกาแฟนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นกาแฟ three in one นะคะสำหรับฟาร์มของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวบ้านดอนปอ ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ที่ฟาร์มของเราไม่ใช่แค่มีที่ฟาร์มนะคะ ยังมีร้านอาหารนะคะ ที่เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางหน้าเพจสุวรรณฟาร์มผึ้งได้เลยค่ะ สุวรรณฟาร์มผึ้งนะคะ ก็ขอ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่สนใจที่จะมาศึกษาดูงานนะคะ เพราะฟาร์มผึ้งของเราก็เป็นแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งนะคะ และสามารถมาเที่ยวชมผลิตภัณฑ์ มารับประทานอาหารมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ถ้าสะดวกมาอยู่ห่างจากอำเภอศรีบุญเรืองไม่ไกลมากค่ะ สำหรับสุวรรณฟาร์มผึ้งนะคะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ถ้ามาจากทางขอนแก่นนะคะ ทางสกายวอล์กนะคะ ก็จะมีเส้นทางมาทางโนนสังนะคะ และสามารถเข้ามาทางบ้านสร้างเสียนโคกม่วงนะคะ มาสู่สุวรรณฟาร์มผึ้งส่วนในเขตพื้นที่ของสุวรรณฟาร์มผึ้งก็จะประกอบไปด้วยแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวไม่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ฟาร์มผึ้งนะคะ เรายังมีสิมไม้โบราณนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับฟาร์มผึ้งนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดที่ใกล้ๆกันนะคะ และถ้าเดินทางมาจากหนองบัวลำภูนะคะ สุวรรณฟาร์มผึ้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดหนองบัวลำภูประมาณ สามสิบหก กิโลนะคะ อยู่ห่างจากอำเภอศรีบุญเรือง สิบสอง กิโลเมตรค่ะ สุวรรณฟาร์มผึ้งก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แวะมาเที่ยวชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ